สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เก็บตกทำไมมาเป็นคาวบอยอย่างนี้ม้าเมืองเขาต้องมาหรือเปล่า
สวัสดีครับพี่กะละแมครับ
โอ้ ยม้าไม่มา
สวัสดีครับ
ในเสือมา
ครับเอาเสื้อมาฝากครับผม
โอ้ยใส่ให้พี่เลยสิ
เสื้ออุ้ย
<laughs> อ้าวไม่ถนัดใส่ถนัดถอดเลยไหม
<laughs> อุ้ย
โอ้ย แรงกว่าเดิม
ไปใหญ่แล้ว
<laughs> อ่ะมาก็ดีละ
ครับ
ตะวันเดือดมาให้ขอบคุณนะจ๊ะวันหลังรีบ
ครับผมเอามาฝากคุณผู้ชมด้วยอีก10ตัว
อ๋อเหรอ
ครับ
นี่ใส่เป็นกระโปรงเขาเนี่ย เอางี้มาก็ดีละ
ครับ
เดี๋ยวเพชรล่วงจะเล่าข่าวให้ฟังก่อน
โอเคโอเค
เป็นพี่เพชรลุงอีกทีนึง
เพชรร่วงครับผม
ไปแข่งจักรยานขี่จักรยานเป็นไหม
<laughs> เป็นครับช่วงนี้กำลังฮิตเลย
เดี๋ยวไปขี่จักรยานกันเผื่อไว้ไล่ล่าพ่อเลี้ยงจรัญ
อืม อืมครับผม
อ่ะชมค่ะ
โอ้โหยจะแข่งปั่นจักรยานพับได้ชิงแชมป์โลกบรอมตัน ก็ต้องเนียบกันนิดหนึ่งนะคะตามกฎของเขาแหละค่ะ ปีนี้แห่มาสมัครตั้ง 750 กว่าคนจาก 31 ประเทศ เอาเอาเอาเฮ้ อย่าขี่ผิดคันนะคะคุณพี่ค่ะ จักรยานใครจักรยานมันจำให้มั่นนะคะโอ้โหยปั่นไปชิวไปวิวทิวทัศน์งามงามเพลินเพลินแป๊บเดียวที่หนึ่งก็คว้าจักรยานพับได้ไปเชยชมแล้วนะจ๊ะ เอาเอาตาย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 นี่ยังแหกแหกแหกไม่หายเหนื่อยเลยสักทีนะคะคุณพี่โอ้ย
เฮ้ยมันเหนื่อยจริงนะ
เหนื่อยจริงครับ
เคยขี่คันเล็กๆนี้แล้วมันแบบมันต้องแบบปั่นทีอ่ะใช่ไหม
อ่าใช่ทุกวันนี้ผมปั่น fixed gear อยู่
นี
ขนาด fixed gear ยังเหนื่อยเลยครับอันนี้ล้อเล็กมากเหนื่อยเหนื่อย
่ วันหลังทำที่ซ้อนนะขอซ้อนหน่อย
อ๋อได้ครับ
ไม่ละอายเลยอ่ะลงไปภูเก็ตกัน
ครับ
ที่ภูเก็ตเนี่ยเก็บตกจากงานเทศกาลอาหารเน้นของกิน
ชอบเลยชอบเลย
ชอบไหม นี่เขาก็โดนสั่งให้ลดความอ้วนนะเนี่ยอ่ะไปดูกันเขากินอะไรกันคะ
มาเที่ยวงานเทศกาลอาหารภูเก็ตร้อยจังหูปีนี้อิตาสุขสันต์นักข่าวเมืองพังงาก็ไปเจอเข้ากับเชียอุ้ยนี่มันหุ่นหรือคนจ้ะเนี่ยแลแลแลทีตาพี่แกทำทีแกล้งเป็นหุ่นมานั่งตกปลาหน้าหาดกะเล่นมุกหลอกเด็กอีกแล้วจิมีจิมี
เฮ้ยแต่เหมือนนะ
เหมือนเหมือนเหมือน
เด็กหนึ่งตกใจกันหมดโธ
<laughs> ครั่บ
แหมถ้าเป็นพี่หมากแล้วก็สาวก็ลุมกรีดแน่นอน
โอ้โห
เป็นไงตอนเดือดเป็นไงเห็นบอกเรตติ้ง11แล้วเนี่ย
โอ้โหต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากครับที่ชื่นชอบแล้วก็เปิดโอกาสให้พวกเราครับผมขอบคุณมาก
เนอะ แต่ ละครสนุกจริง production ดีมากติดตามอยู่
ครับผม ครับผม
เอาอ่านคำคมสิมาใช้งานเลยนะเนี่ย
คำคม วันนี้นะครับ อะไรนะ
เอาเลย
ตะวันเดือดให้เดือดไปแต่ใจคนอย่าเดือด
นี่
เดี๋ยวน้ำใจจะแห้งเหือดถ้าตะวันเดือดในใจคน
โอ้โห
ครับผมจากเด็กหญิงสุภาพรคำชนะจังหวัดเลยครับขอบคุณครับ
คำเขาชนะจริงๆก็เดี๋ยวจะมอบของไปให้ด้วยนะคะอ่ะหมดเวลาของเก็บตกกะละแมและหมากต้องลากันไปก่อน
ครับผม
ตอนท้ายต้องเต้นนะ
ได้มา
อย่าให้แพ้มาริโอนะมาริโอนี่อย่างนี้เลยนะ
จริงเหรอ
อ้าวเดี๋ยวดูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โสดโสดอยู่ที่นี้ยังโสดโสดอยากเอารักมาโหลดโหลด
เจ้าของคลิปที่รับรางวัลด้วยเด้อค่ะเด้อ
เก็บตกจบแล้ว
ถ้า
จะพร้อมก็โดดโดด